มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับ วันนี้เฮียสงจะเอาใจคนที่รักอาหารใต้ครับ ที่ร้านแห่งนี้เป็นร้านประจำที่เฮียสงไปรับประทานอาหารใต้ที่นี่บ่อยมากเลยครับ ขอบอกว่าบรรยากาศดีรสชาติอาหารใต้ของเขานี่ อร่อยแหมเลยล่ะครับ ใครที่อยู่แถวแถวทองหล่อซอย 5 ขับรถเข้าไปเจอร้านนี้แน่นอนครับ วันนี้ส่งน้องนิกเล่งหงเนี่ยไปชิมอาหารใต้ ที่ร้านคั่วกลิ้งผักสดครับ ไปที่ร้านแห่งนี้จะต้องสั่งเมนูอะไรบ้างเฮียสงสั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามน้องนิกเล่งหง ไปที่ร้านคั่วกลิ้งผักสดเลยครับ
ก๊วนชวนหิววันนี้ครับนี่ก็พาเพื่อนๆมาที่ร้านคั่วกลิ้งผักสดนะครับร้านนี้แค่ได้ยินชื่อเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถเดาออกแล้วว่าร้านอาหารเป็นร้านอาหารปักใต้แน่นอนครับและที่สำคัญร้านอาหารคั่วกลิ้งผักสดแห่งนี้นะครับเขามีวิธีการทำแบบโฮมเมดเขามีพริกแกงหรือเครื่องแกงเนี่ยที่ทำในสูตรของตัวเองนั่นเองหรือว่าเป็นสูตรแบบฉบับของคั่วกลิ้งผักสดนั่นเองครับท่านผู้ชมพูดมาขนาดนี้แล้วอาหารก็เต็มโต๊ะแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกับอาหารดีกว่าครับว่าจะเจ๋งแค่ไหน เรามารู้จักกับเมนูแรกเลยดีกว่าครับนี่เลยครับคั่วกลิ้งหมูสับนั่นเองท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับต้องกินกับผักด้วยแล้วเขาก็มีผักมาให้ด้วยนะท่านผู้ชม
เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน
รสชาติจี๊ดมากท่านผู้ชม อยากจะบอกว่าพริกแกงของเขานี่เข้มข้นมากๆนะแล้วก็มีสูตรแบบฉบับของตัวเองจริงเพราะว่าถ้ากินที่อื่นเนี่ยมันไม่จี๊ดขนาดนี้นะแล้วก็ต้องบอกว่าคั่วกลิ้งหมูสับเนี่ยโอ้โหพริกแกงของเขาเนี่ยจี๊ดใจสุดๆเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูที่2กันเลยดีกว่าครับใบเหลียงผัดไข่นั่นเองท่านผู้ชม
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญ
คือเสน่ห์ของใบเหลียงผัดไข่เนี่ยคนทำเนี่ยจะไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นความอร่อยเนี่ยจะออกมาจากไข่กับใบเหลียงแล้วก็วิธีการผัดนั่นเองต้องบอกเลยว่าร้านนี้ สุดยอดเรามาต่อที่เมนูสุดท้ายเลยดีกว่าครับเมนูที่มีชื่อว่า แกงเหลืองเนื้อปลากระพงนั่นเองปลาของเขาเนี่ยชิ้นใหญ่มากๆนะแล้วก็นิกเชื่อว่าสีสันของเขาเนี่ยบอกถึงรสชาติอยู่แล้วนั่นคือจี๊ดแน่นอน
เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญ
ต้องบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้จี๊ดถึงขนาดแบบคนไทยภาคกลางอ่ะกินไม่ได้นะเพราะว่ารสแบบกลมกล่อมพอดีพอดีไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปนิกแนะนำเลย คั่วกลิ้งผักสดนะท่านผู้ชม วันนี้นะท่านผู้ชมก็อิ่มอร่อยไปกับร้านคั่วกลิ้งผักสดที่ต้องบอกได้ว่าเขาเนี่ยรักษาความอร่อยโดยการทำแบบ homemade นั่นเองนะท่านผู้ชมทำอะไรแบบบ้านๆแต่ว่าอร่อยมากอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมสามารถมาทานได้ที่ทองหล่อซอย 5 นะและที่สำคัญตอนนี้เขาเปิดอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่พหลโยธินซอย 8 รสชาติเนี่ยเหมือนกันเลยเพราะว่าเขาเนี่ยทำแบบ homemade ไงท่านผู้ชมโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็3เมนูนะถ้าใครชมก็อย่าลืมตามมาชิมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นิกลาก่อนนะ บ๊ายบาย
กับก๊วนชวนเที่ยว
เป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของก๊วนชวนเที่ยวของเราในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมชมแล้วนะอย่าลืมนะตามพวกเราไปเที่ยวและก็ไปชิมในร้านที่เฮียซงกับน้องๆก๊วนชวนเที่ยวแนะนำด้วยนะครับก่อนลาจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้หาซื้อดื่มกันนะครับหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยรวมไปถึงร้านขายของฝากทั่วประเทศไทยอีกด้วยนะครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 2 ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองภัตตาคารแห่งนี้เล่งหงนี่เปิดมา 50 ปีแล้วนะครับตอนนี้เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งราคามหัศจรรย์ครับจาก700 บาทเหลือเพียง480 บาทเท่านั้นเองใครที่ชอบทานเป็ดปักกิ่งต้องไปให้ได้ 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนอกเหนือเวลาดังกล่าวจาก700 บาทเหลือเพียง580 บาททุกวันนะครับใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดงานรับปริญญารวมไปถึงงานมั่นและก็งานมงคลสมรสโทรไปสำรองที่นั่งได้ 023116155 รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในความอร่อยของเล่งหงสุขุมวิท 2 สำหรับวันนี้ครับก๊วนชวนเที่ยวหมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับเฮียสงเล่งหงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว